สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนสำหรับดวงนักษัตรจีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 สำหรับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในผู้ที่เกิดปีระกา สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาที่เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนี้ครับ ก็คือเมื่อวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยที่ผ่านมา เพราะว่าในทางศาสตร์พยากรณ์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปลี่ยนดวงชะตาที่สำคัญ ไม่แพ้วันปีใหม่ในทางสากลนะครับ ในการดูดวงทำนายทายทัก เดือนพฤษภาคม จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตา ซึ่งก็จะมีทั้งที่เปลี่ยนแล้วดี และเปลี่ยนแล้วแย่ลงครับ ก็ต้องไปดูกันในแต่ละดวง แต่สำหรับดวงชะตาของคุณ จากที่ตรวจดูดวงอย่างละเอียด ก็ต้องบอกนะครับ ว่าการเปลี่ยนดวงครั้งนี้จะส่งผลดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ด้านร้ายมีไม่มากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งดวงที่ปรับตัวดีขึ้นมาอย่างเด่นชัด และถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นที่สุด นั่นก็คือดวงทางด้านการเงินครับ ซึ่งนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินและรายได้ของคุณจะปรับตัวดีขึ้น และยังมีข่าวดีว่าคุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมาได้หลายทาง ทั้งจากประเภทลาภลอย เสี่ยงโชค หรือจากการกระทำจากการลงมือทำสิ่งต่างๆ ที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะส่งผลดีโดยตรงกับคุณ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ ซึ่งภาพรวมดวงการเงินส่วนใหญ่ในเดือนนี้นะครับ คุณจะมีรายได้เยอะขึ้น และได้หมุนเงินก้อนใหญ่ๆ และถ้าหากว่าใครยังมีเครดิตดีอยู่นะครับ หากระยะนี้คุณจะไปขอสินเชื่อต่างๆ อย่างขอสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ จัดไฟแนนซ์อะไรแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะผ่านง่าย อนุมัติไว ก็ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องเอกสารอะไรมากมายครับ เรื่องรายได้เงินก้อน ก็อาจจะมาจากเงินเก่าๆ เงินที่ค้างจ่าย หรือว่าใครมายืมเงินไป ก็มีโอกาสที่ลูกหนี้จะเอาเงินมาใช้หนี้คืนครับ หลังจากที่บางคนก็อาจจะหมดหวังกันไปบ้าง คิดว่าคงไม่ได้คืน แต่ก็จะมีข่าวดีครับ ที่เงินเก่าๆ เงินที่ค้างจ่าย ก็จะได้คืนกลับมาในระยะนี้ครับ ได้ทางด้านรายได้ หรือว่าเงินที่จะเข้ามาอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งก็จะส่งผลดีเช่นกัน และมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณในระยะนี้ ก็คือทางด้านรายได้มาจากทางไกล มาจากที่ไกลๆนะครับ ยังมาจากต่างจังหวัด หรือว่ามาจากต่างประเทศ ใครที่ติดต่อกับทางไกล ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้า หรือว่าติดต่อเรื่องการงาน เรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ระยะนี้จะมีเงินเข้ามาหาคุณจากที่ไกลๆครับ หรือว่าใครติดต่อกับต่างประเทศ นำเข้าสินค้ามาขาย ก็อาจจะขายดีขึ้น มีคนมาอุดหนุนเยอะ หรือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้น เพราะอาจจะเป็นเรื่องต้นทุนที่คุณอาจจะได้ถูกลง หรือว่าคุณมีการสั่งปริมาณที่เยอะขึ้น ราคาต้นทุนเฉลี่ยมันก็อาจจะลดลง ซึ่งก็สามารถทำให้คุณขายได้กำไรเยอะขึ้น รวมไปถึงรายได้หรือว่าเงินก้อนที่จะมาจากช่องทางออนไลน์ ซึ่งช่องทางนี้ก็เริ่มโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆครับ หากคุณได้ไปขยับขยายช่องทางใหม่ๆ ไปหาลูกค้า หรือมีการติดต่อผลประโยชน์ ติดต่อเรื่องเงิน ผ่านทางออนไลน์ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินมาจากช่องทางนี้เยอะขึ้นทีเดียวครับ และข่าวดีเรื่องเงินอีกเรื่องที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยเฉพาะในเรื่องเงินเรื่องทอง ระยะนี้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับคนมีฐานะ คนมีเงิน หรือได้พบกับเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆ หรือว่าคู่ค้าหุ้นส่วน หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คุณเพิ่งได้รู้จักจากการไปเข้าสังคม ไปพบปะผู้คนเยอะขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้คุณก็อาจจะได้เข้าไปอยู่ในแวดวงสังคม ประเภทเจ้าของกิจการ สังคมคนรวย คนชั้นสูง คนที่มีหน้ามีตา ซึ่งก็อาจจะมีคนมาแนะนำให้คุณรู้จัก คนที่มีฐานะดี ก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ หากคุณเดือดร้อนเรื่องเงินทุน ติดขัดเรื่องการทำธุรกิจ หรือว่ามีปัญหาต่างๆเรื่องงาน คุณก็สามารถไปปรึกษาไปพูดคุยกับคนเหล่านี้ได้ครับ เพราะเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดี ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทอง ก็อาจจะเป็นการแนะนำวิธีแก้ปัญหา แนะนำช่องทางดีๆ หรือว่าชวนคุณร่วมหุ้น ชวนคุณทำธุรกิจ ก็จะส่งผลดีกับคุณโดยตรงครับ ส่วนถ้ามองทางด้านรายจ่ายในเดือนนี้ ก็มีแนวโน้มที่ลดลงครับ ก็ส่งผลให้คุณจะมีเงินเก็บเยอะขึ้น ได้เก็บเงินเก็บทองกันมากขึ้น การเงินระยะนี้ไม่ค่อยติดขัดครับ เพราะว่ายังมีเงินเข้ามาหลายทาง มีเงินเข้ามาหมุนให้ใช้จ่ายอยู่ตลอด บางครั้งบทเวลาที่เงินมันติดขัด เงินมันไม่พอ อยู่ๆมันก็มีเข้ามาช่วยชีวิตคุณได้ทันเวลา อะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลมากครับ ในเรื่องของการเงินติดขัด ว่าเงินจะไม่พอใช้ ส่วนทางด้านคนที่ทำธุรกิจ ช่วงตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว มาจนถึงเดือนนี้ ธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆ ก็เริ่มจะปรับตัวเดินหน้าได้ดีขึ้นครับ รายได้กำไรก็จะมีมากขึ้น ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา จะมาอุดหนุนคุณอีกครั้ง ส่วนลูกค้าใหม่ก็จะเยอะขึ้น และมาจากหลากหลายช่องทาง ทั้งหน้าร้าน ออฟไลน์ หรือว่าออนไลน์ หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่มาจากที่ไกลๆ มาจากต่างประเทศ ก็จะมีแนวโน้มเยอะขึ้น นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนถ้าใครช่วงนี้มีแผน อยากจะขยับขยาย อยากจะเปิดร้านใหม่ ขยายสาขาเพิ่ม หรือว่าปรับปรุงร้านค้า ปรับปรุงกิจการ อย่างหาสินค้ามาเพิ่ม หรือว่าเพิ่มบริการต่างๆให้เยอะขึ้น เพิ่มช่องทางให้หลากหลาย ให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ สามารถทำได้เลย หากใครพร้อม หากใครวางแผนไว้แล้ว ก็ลุยได้เต็มที่ครับ เพราะว่าทางสะดวก ดวงเปิดทางแล้ว มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงทีเดียวครับ ส่วนทางด้านโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชค ในเดือนนี้ต้องขอบอกก่อนเลยครับ ว่าไม่ค่อยโดดเด่นมาก มันแปลว่าช่วงนี้ดวงยังไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ครับ ทางที่ดีก็อย่าไปหวังอะไรมันมากครับ ถ้าเล่นพอขำๆพอคลายเครียดก็พอได้ครับ แต่ถ้าจะไปจริงจังไปหวังเงินก้อนใหญ่ ระยะนี้อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ครับ คุณอาจจะผิดหวังได้ หรือถ้ามันเกิดมีโชคมีลาภขึ้นมา บางทีมันก็อาจจะเป็นทุกขลาภอย่างได้มาก็จะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาในภายหลัง หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องเกิดราว เกิดเรื่องหวาดเสียวขึ้นก่อน จากนั้นก็จะมีลาภตามมา ซึ่งมันจะเป็นในลักษณะที่ไม่ได้มาแบบง่ายๆ มันมักจะมีปัญหา มีอุปสรรค หรือมีอะไรมาขัดขวางก่อน ผมก็เลยไม่แนะนำให้หวังมากในเรื่องโชคเรื่องลาภในระยะนี้ครับ มาดูที่ดวงการงานกันบ้างครับ เรื่องการงานก็เป็นอีกเรื่องนะครับ ที่จะต้องฝากเตือนกัน เดือนนี้การทำงาน การกระทำสิ่งต่างๆ ก็ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงทีเดียวครับ และบางครั้งสิ่งที่เราคอย สิ่งที่เราหวังไว้ มันก็อาจจะยังมาไม่ถึง หรือว่าต้องใช้เวลานาน อาจจะเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด อย่างใครที่หวังในเรื่องของการเปลี่ยนงาน โยกย้าย เปลี่ยนแปลง อย่างคนทำเรื่องมานาน บางคนก็ทำเรื่องกันนานจนข้ามปี จนตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แวว ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าอาจจะต้องอดทนรอกันไปอีกสักระยะ แต่ถ้าดวงเปิดทาง ดวงการงานโดดเด่นขึ้น สิ่งที่คิดที่หวังไว้ มันจึงจะมีโอกาสเป็นจริงครับ ส่วนช่วงนี้ก็อยู่นิ่งๆ อดทนรอกันไปก่อนครับ อีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอนครับ และช่วงนี้ก็อย่าไปสนใจเรื่องของคนอื่นมากเกินไปครับ ทำงานมีสมาธิกับงานตรงหน้าจะดีกว่าครับ การที่เราไปสนใจเรื่องของคนอื่น เรื่องรอบตัว อย่างบางคนก็ดูข่าวเยอะ เสพข่าวในแง่ลบ ความรู้สึกบางครั้งมันก็อาจหดหู่ ไม่มีความหวัง ไม่มีกำลังใจ ก็ลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดูบ้างครับ อย่างไปหางานอดิเรกทำ ไปทำอะไรที่มันผ่อนคลาย ที่มีชีวิตชีวา ทำแล้วมีความสุข เสพแต่สิ่งดีๆ อะไรที่เป็นพลังบวก ก็จะช่วยให้คุณมีพลังใจ มีกำลังที่จะกลับมาต่อสู้กับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้นครับ ส่วนบรรยากาศในที่ทำงานใครที่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็อย่าไปเข้าร่วมกับเขาครับ ทางที่ดีก็เน้นอยู่ตรงกลางจะดีกว่าครับ ทำตัวเป็นกลาง อย่าให้ถูกคนอื่นหลอกใช้เป็นเครื่องมือ รวมถึงทางด้านเอกสารสัญญาต่างๆ ระยะนี้ก็ต้องดูให้ดีๆครับ ก็ต้องดูให้รอบคอบ อย่างใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสาร หรือว่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ โดยเฉพาะกับเอกสารทางราชการ เอกสารที่มีตราประทับ ระยะนี้ต้องดูให้ดีๆครับ ระวังจะผิดพลาด หากใครที่ต้องเซ็นลงนาม ก็อ่านให้ละเอียดก่อนครับ ก่อนที่จะเซ็น เพื่อลดความผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ ช่วงนี้ถ้าให้แนะนำในเรื่องของการงานนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องงานมากนัก อย่างใครที่อยากจะลาออก อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ระยะนี้ดวงยังไม่ค่อยดีครับ ยังไม่ค่อยส่งผลดีกับคุณมากนัก หากเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเยอะ มันจะไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ อย่างถ้าคุณเปลี่ยนงาน เพราะว่ามีปัญหาในบริษัทเก่า ในที่ทำงานเก่า หากคุณเปลี่ยนไปที่ใหม่ บางทีมันก็อาจจะไม่มีปัญหาเดิม แต่มันอาจจะมีปัญหาใหม่เพิ่มเข้ามา หรือว่าใครที่ลาออกกระทันหัน และยังไม่ได้งาน กลับมานั่งรองานอยู่บ้านเฉยๆ ค่อนข้างเสี่ยงทีเดียวครับ ที่คุณจะต้องรองานอีกนาน ก็ต้องฝากเตือนกันก่อนครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลาออกก็ให้อดทนครับ อะไรที่พอจะปรับเปลี่ยนได้ ก็ลองทำกันดูก่อนครับ การเปลี่ยนที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนตัวเองครับ เปลี่ยนที่ตัวเรา อะไรที่เราพอจะปรับได้ อย่างเช่นเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ บางครั้งบางทีเราก็อาจจะเผลอมองในแง่ลบเกินไป หรือว่าใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ก็ลองปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆครับ อาจจะมองมันในแง่ดีขึ้น ลองมองหาเรื่องดีๆบ้าง หรือถ้าใครเบื่อหน่ายมาก ก็ลองหาเวลาไปพักผ่อน ไปผ่อนคลาย หรือว่าไปท่องเที่ยว อย่างช่วงหยุดยาว ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ไปพักผ่อน ไปท่องเที่ยว กลับไปชาร์จแบต กลับไปเติมพลัง คุณก็จะมีแรงกายแรงใจ กลับมาสู้กันใหม่ได้อีกครั้ง แต่ถ้าใครยังไม่ได้หยุดเลย ยังทำงานหนัก ไม่มีเวลาพักผ่อน หรือไม่มีเวลาให้ตัวเอง ก็ต้องมองหาช่วงเวลาพัก มองหาช่วงเวลาผ่อนคลายไว้บ้างครับ เพราะคนเราทำงานหนัก โดยที่ไม่ได้หยุดพักผ่อน มันจะเครียดเกินไป อย่างมือถือของเราก็ยังจะต้องชาร์จแบต ได้หยุดพัก หรือว่ารถที่เราขับ มันก็ยังจะต้องเติมน้ำมัน เติมพลังงานไฟฟ้าให้มัน แต่ว่าตัวเราเองทำงานหนัก และไม่ยอมหาเวลาพักผ่อน เครียดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการเติมพลัง ไม่มีการชาร์จแบตให้ตัวเอง ก็ต้องระวังนะครับ ระวังจะหมดแรง ระวังจะหมดไฟ ก็ควรหมั่นไปเติมไฟให้ตัวเองบ้าง และที่สำคัญ เรื่องปัญหาสุขภาพ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณโดยไม่รู้ตัว เรื่องอื่นใดก็ไม่สำคัญ เท่าเรื่องของสุขภาพนะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จะมีเงินมีทอง มีชื่อเสียงมากมาย แต่ถ้าสุขภาพไม่ดี ร่างกายไม่แข็งแรง ก็คงจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับ ระยะนี้ถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดี จิตใจว้าวุ่น จิตใจไม่สงบ หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตมากมาย ก็แนะนำครับ ให้ลองหาเวลาไปเข้าวัดทำบุญ ระยะนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดี ก็ให้เน้นไปทางด้านการบริจาค ช่วยเหลือโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลสงฆ์ ก็จะเสริมดวงให้สุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้น หรืออย่างถ้าใครไปวัด ไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน ก็ควรต้องมียารักษาโรครวมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิดโชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ